สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกับผมนะกับฟูฟูเกมมิ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Unturned นะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย ดับแรกนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ อ่ะก็พิมพ์ว่าสอนโหลด Unturned นะ แล้วก็กดวิธีโหลดเกม Unturned อ่ะเราก็เลื่อนลงมานะครับ อ้าว ค้างว่ะ โอเค เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็เอาเว็บโหลด กดปุ๊บไปเลยนะครับ อ่ารอนะครับมันบอกว่า Unturned free download นะครับ รอรอโอเคเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนมาจนถึงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บ อ่าแล้วก็รอนะครับ รอรอรอไปรอไปนะครับสิบวินะครับ ไม่ได้นับนะ โอเครอนะครับอ่ะมันก็ไม่ได้กดอะไรนะ มันขึ้นมาตรงนี้เองอ๋อเรากดตรงนี้นะครับปุ๊บ รออย่างเดียวรออย่างเดียวรออย่างเดียว นะครับ ผม อ่ามาแล้วก็จะเป็นรูปเสือวิ่งอย่างนี้นะครับ ก็รอนะครับอ่ามาแล้วนะครับอ่ามันจะเป็นรูปอีกอย่างนี้นะครับ รูปอย่างนี้แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาโหลดนะครับ อ่านะครับ นี่เด้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอผมขอ ตัดคลิปหรือเปล่า อืม อืม ไม่ตัดนะครับ ไม่ตัด ไม่ตัด ผมโหลดแล้ว นะครับ โอเค ขอตัดคลิปตอนที่มาโหลดเสร็จนะครับ อ่า มาอีกครั้งนะครับ โอเค ผมตัดคลิปตอนที่มาโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะได้อย่างนี้มา ก็กดรันนะครับ อ่า กดรัน มาก็กดโอเคนะครับ อ่า กดโอเค เอาจะได้รูปกวางอย่างนี้มาครับ กด next กด next แล้วก็กด install เลยนะครับ ผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ กด install เลยนะครับ ผมโหลดแล้วนะครับ ไม่เป็นไร โอเค โหลดเสร็จแล้วก็เล่นได้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไป พาเข้าไปนะครับ โหลดเสร็จแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ นะครับ กดโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะไม่มีตัวนี้นะครับ มันจะไม่มีตัวนี้ก็กดเข้าไปตรงที่ เป็นรูปคอมนี่นะครับ กดเข้าไปตรงที่เป็นรูปคอมนะครับ อ่า นะครับ แล้ว คุณก็กดเข้าไปตรงที่ตรงนี้นะครับปึ๊บ นะครับ รอแป๊บนึง นะครับ เออ มันช้าไหมวะ นี่ครับ มาแล้วครับ ก็กดตรงนี้ครับ ตัวเนี้ย เฮ้ย อะไรวะ ยัง นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่า ก็เลื่อนลงมา นะครับ ดึงลงมาดึงลงมาดึงลงมา เอามาเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า Unturned กดเข้าไป ก็ copy อย่างนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กด กดเลยนะครับ อ่า ถ้ากดแล้วครับ เล่นได้เลย นี่ครับ นี่ โอเค เล่นได้เลยนะครับ เล่นได้ กดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเล่นนะครับ มาแล้ว เล่นได้เลยนะครับ ตัวผมก็ไม่รู้ดินะครับ นะครับ กดแท็บเพื่อดูนะครับ แท็บ กดแท็บเพื่อดู ส่วนก็มี ถ้ากด W เดินหน้านะครับ อ่า กดหนึ่งเพื่อเอาปืน อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด T หรือ V นะครับ T T เพื่อดู V เพื่อเพื่อใส่ลูกกระสุนนะครับ กด Z เพื่อหมอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเล่นแล้วกัน กด Z อีกครั้งเพื่อยืน Z โอเค กดกระโดด กด Space Bar เพื่อกระโดด กด Z นะครับ เหมือนเดิม นะครับ ถือปืนมานะครับ มี สามสิบ นัดด้วยกันนะครับ อ่า โอเค อ่า อะไรวะ นับเด้งขึ้นมาหน้าจอผมทุกครั้งเลย อ่า มาแล้วนะครับ ก็จะมีซอมบี้อยู่ข้างล่างนะครับ มันให้เรายิงนะครับ ยิง ตุ้ม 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 กัดกันตายไหมนั่นน่ะ ตุ้ม โอเค เสร็จหมดแล้วนะครับ กด R เพื่อลงไปนะครับ ปึ๊บ อ่า ขาหักจนได้นะครับ กดสามเพื่ออะไรเนี่ย ปึ๊บ นะครับ ใส่เฟือกนะครับ กดสองเพื่อดื่มน้ำ พันไมคิวเลอร์นะครับ เสร็จแล้ว F ขึ้นรถ ขับรถนะครับ ขับรถคือกด W เหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ขับรถเลยนะครับ ลงไปนะครับ เล่นให้ดู แค่นี้ก็จะเสร็จการแล้วนะการฝึกนะครับ การฝึกเริ่มต้นขั้นแรกครับ กด F เพื่อออก ปึ๊บ อ่า ก็แค่นี้ครับ นะครับ ผมออก อ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ กดไลค์เลยนะครับ กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย